หลังจากที่รอคอยกันมานาน ในที่สุด Ragnarok Origin ของแท้ก็มีอาชีพ bard เข้ามาแล้วครับ นี่ อาชีพ bard จะเป็นอาชีพที่ใครชอบเล่นมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเวอร์ชั่นไหนของ Ragnarok Origin นะ คือเขาเป็นอาชีพที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ เป็นอาชีพที่แบบว่า ก็คนต้องการค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเวลาแบบลงดันหรืออะไรพวกเนี้ย อาจจะไม่ใช่ damage จ๋าไม่ใช่เลยล่ะ แล้วก็ไม่ใช่ sup จ๋า แต่อาชีพ bard เป็นอาชีพที่แบบคือเขาไปได้ทุกที่อ่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยเขาฮิวแรงสองชุบได้สาม damage ก็พอช่วยทำได้ แล้วก็ปั๊บเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคพอสมควรเลยในการช่วยปั๊บเพิ่ม damage ต่างๆ เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่แนะนำให้ลองเล่นกันนะครับ เพราะ bard เนี่ยค่อนข้างจะเล่นง่ายมากสำหรับตัวผมนะ แต่บางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่ะจะเห็นว่าตัว skill ของผมเนี่ยปล่อยออกมาบ่อยมากเลยจบช่วงชางช่วงชางเต็มไปหมด นี่ อันนี้ก็จะเป็นสายไฮบริดครับที่จะมาแนะนำในวันนี้กัน สายไฮบริดจะแตกต่างจากสายไหนก็มาลองดูกันนี่อันดับแรกเลยปกติเนี่ยของ bard เนี่ยก็จะเน้นไปที่ DEX แล้วก็ค่าวิทเนาะเพื่อที่จะให้ยืนนานๆ แต่สายไฮบริดเนี่ยจะเป็นสายที่เอาไว้สำหรับเก็บเลเวลหรือเอาไว้สำหรับลงดันคนเดียวอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าหากว่าจะลงดันกับเพื่อนลงดันกิจกรรม จะแนะนำเป็นสาย sup ครับ เพราะฉะนั้นสายนี้ก็เราเอาไว้สนุกของเรานะ เราไม่ต้องเอาไปสนุกกับเพื่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะบอกอุ้ยทำไมถึงไม่ sup ไปเลยก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการปล่อย skill นู่นนี่นั่นออกมา สาเหตุที่ใช้เป็น AGI เพราะว่าเราจะมีการใช้เป็นโจมตีปกติ ที่เราใช้โจมตีปกติ เพราะว่าเราจะใส่การ์ดครับ จะเป็นการ์ดตัวนี้การ์ดวินโกดเวลาโจมตีปกติเนี่ยมีโอกาส 3%ที่จะไล่ skill June Thunder ออกมาแล้วก็การ์ด Orc Archer การ์ด Orc Archer เวลาโจมตีปกติมีโอกาสที่จะไล่ Double Start ออกมา skill เราก็จะแบบเยอะแยะไปหมดเลยเอาละครับมาถึงขั้นของ skill กัน ก็อย่างที่บอกนะครับ เราใส่การ์ด Orc Archer เพราะฉะนั้นคลาสหนึ่งเราก็จำเป็นต้องอัพ Double Start เต็ม 10 ไปเลย skill class หนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ พื้นฐาน basic ทั่วไป skill class 2อันนี้ก็จะแตกต่างจากสาย sup นิดนึง เดี๋ยวสาย sup จะมาแนะนำให้ทีหลังนะ ก็อันดับแรกอัพอันที่ 3 ก่อน เพื่อจะเป็นทางผ่านมาสู่ skill หมู่ของเรา พออัพ skill หมู่ปุ๊บ เราก็เอามี skill heal ติดไว้นิดนึงก่อน เสร็จแล้วมาอัพตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เวลาโซโล่เนี่ย ก็คือใช้ skill พวก skill หมู่เนี่ยมันมีความแรงขึ้น heal แรงขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้อัพให้เต็ม 5 ไปเลย แล้วก็มาอัพตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็น skill Echo มันจะทำให้แบบว่าปกติว่าถ้าเราไม่ได้อัพ skill ตัวนี้ใช่ไหมเรากดเพลงสมมุติว่าเรากดเพลงหมู่อย่างเงี้ยพอ skill หมดปุ๊บเราก็กดเพลงใหม่มันจะไม่มีการซ้อนกันแต่เมื่อเราอัพตัวนี้มันจะทำให้ skill สามารถซ้อนกันได้พูดง่ายๆก็คือ skill หมู่เนี่ยมันจะซ้อนกัน2วงเลยมันก็เหมือนกับว่า การโจมตีเนี่ยคูณ2เข้าไปอีกแต่ว่าอย่างอันนี้เนี่ยที่มาเก็บเวลเนี่ยก็คือมอนน่ะมันค่อนข้างจะโจมตีแรง จะกดยาไม่ค่อยทันเพราะฉะนั้นก็เลยใส่เป็น2 skill ก็คือ skill โจมตีหมู่แล้วก็ skill แอปเปิลพูดง่ายๆก็คือถ้าหากว่าไม่ได้อัพตัว skill นั้นใช่ป่ะเราจะไม่สามารถใช้หมู่ควบคู่กับแอปเปิลไปด้วยได้เพราะฉะนั้น skill นี้จึงเป็น skill ที่สำคัญครับ พอเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาอัพแอปเปิลให้เต็มของคลาสหนึ่งนะเราค่อยมาอัพตัวนี้5ตัวนี้อีก5เพื่อเป็นทางผ่าน skill หากินของเราอีกครับพอมาถึงคลาสต่อไปเราก็จะอัพตัวนี้ก่อน ช่วยชุบชีวิตไว้ก่อน แล้วก็ skill ตัวนี้ก็จะเป็น skill โจมตี แล้วก็อันนี้อีกอันนึง ก็จะเป็น skill โจมตีเหมือนกันครับแต่เงื่อนไขของ skill นี้เนี่ยก็คือมันจะต้องโจมตีไปเรื่อยๆก่อนจนเก็บโน้ตครบ5โน้ตมันถึงจะสามารถโจมตีปล่อยออกไปได้ แล้วเสร็จแล้วก็มาที่กอง กองนี้ก็เป็น skill ปั๊บที่ดีมากเพราะว่ามันบวกพลังโจมตีให้เยอะมากๆเลย แล้วก็มา skill นี้ครับ skill นี้ก็จะทำให้เราโจมตีได้เยอะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสายไฮบริดเนี่ยเราจะเป็นการเน้นที่การโจมตีซะมากกว่า จะเห็นว่าผมไม่ได้อัพโลกิหรือว่าไม่ได้อัพ buff อย่างอื่นเลย มันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็มองเพลินๆตีไปเรื่อยๆ แล้วถ้าในกรณีที่อยากจะเอาไปลง PVP ใช่ไหมเราก็อาจจะใส่การ์ดแบบว่าการ์ดพวกติดสถานะอย่างการ์ดเดี๋ยวนะ สายนี้ก็เอาไปลง PVP สนุกนะแต่ว่าก็ฆ่าใครตายไม่ค่อยได้หรอกยกเว้นจะแบบเติมหนักๆอะไรแบบเนี้ย แต่ก็แนะนำเพราะว่ามันก็สนุกดี อาจจะฆ่าได้ในกรณีที่แบบว่าเขาอ่อนกว่าเราอะ เดี๋ยวนะ การ์ดที่ อ่ะ ใส่การ์ดนี้ครับ มันก็จะช่วยให้การ PVP ของเราในสายไฮบริดอะสนุกมากขึ้น แต่โดยส่วนใหญ่แล้วน่ะ ถ้าเป็น bard ก็จะแนะนำเป็นสายที่มีโลกิไปด้วยมากกว่า เพราะมันจะป่วนได้มากกว่า โดยเฉพาะในเวลา war อะไรพวกเนี้ย อ่ะ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับกับสายไฮบริด แล้วก็ในส่วนของอาวุธเนี่ย ผมจะพอ 80 ปุ๊บเนี่ย ก็จะเลือกใช้เป็นตัวนี้ครับกีตาร์ไฟฟ้า เพราะว่ามันจะทำให้ skill เราอ่ะ มันสามารถลงพวกน้ำได้อ่ะ มันทำให้ skill ธาตุลมอ่ะแรงขึ้นอีก 15% ซึ่งก็จะ support กับ skill ของตัวการ์ดวินโกด แล้วตัวอันนี้เนี่ยมันก็จะมีการ ที่จะปล่อย skill ออกมาเองด้วย อ่ะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำอันนี้นะสำหรับช่วง 80 ทีนี้ก็จะไปส่วนของ สาย support กัน สาย support ก็อย่างที่บอกครับ ก็จะเน้นไปที่ DEX แล้วก็ VIT อุปกรณ์ที่เราแนะนำใช้สำหรับสาย support ก็จะเป็นเซตของก๊อปปิ้น สาย support ก็จะเน้นเป็นเซตก๊อปปิ้นเลย นี่ตัวนี้ เดี๋ยวใครว่าจะทำเป็นสาย support ก็ตอนสักประมาณเวล 90 อ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเพิ่งเปลี่ยนอาชีพจาก snipe มา มันก็เลยยังมีของเก่า snipe อยู่ ก็เลยขี้เกียจเปลี่ยน เดี๋ยวเซต 90 ค่อยทำเป็นของก๊อปปิ้น เพราะว่าจะทำให้ยืนนาน อาชีพของ bard เนี่ย ยังไงยังไง เพื่อนเราตายได้แต่เราห้ามตายค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นอึดถึกทนไว้ก่อนพี่น้อง อ่ะ ก็จะเป็นเซตก๊อปปิ้นก็จะประมาณนี้ ส่วนอาวุธก็แล้วแต่เลยค่ะ เพราะว่าของ bard เนี่ย คือมันฮิวแรงอยู่แล้วอ่ะ มันใช้เป็นATK ในการฮิวแรงขึ้น แล้วก็อาจจะใช้พวก ของใส่ที่เพิ่มเอฟเฟกต์ฮิวอะไรพวกเนี้ย อ่ะ ในส่วนของ skill class หนึ่งก็เหมือนกันครับ อ่ะ ก็ตามนี้เลยคลาสหนึ่ง ในส่วนของคลาสสองก็อย่างที่บอกอะครับ ก็คือนี่เลย ก็เน้นไปที่ Apple skill นี้จะเอามาด้วยก็ได้ หรือไม่ต้องเอามาก็ได้ เพราะว่าเราน่าจะใส่เป็น Apple อย่างเดียว ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยให้ bard ทำอะไรอะเวลาที่ลงดันก็จะให้ bard sup อย่างเดียวไม่ค่อยให้ bard ตีด้วย เพราะว่าเดี๋ยว bard ตาย แล้วก็ใส่เป็นตัวปั๊บอันนี้ให้เต็มครับ เหมือนเดิมอันนี้ก็เอาเหมือนกัน แล้วก็อาจจะเพิ่มในส่วนของอันนี้จะเป็นตัวปั๊บที่ทำให้พวกวิเนี่ยเขาไล่ skill ได้เร็วขึ้น อันพวกนี้ไม่ต้อง เพราะว่าเราไม่ได้สู้ ก็อาจจะมาลงตัวพวกนี้ได้ แต่ว่าเวลาใช้อ่ะก็อาจจะได้ใช้แบบว่าเป็นปั๊บนี้สลับกับปั๊บฮิวอะไรแบบนี้มันก็ใช้อันนี้ได้ใช่ไหมมันก็จะเป็นสองเพลงได้ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าเราเล่นกับใคร อ่ะหลักๆก็เหมือนกันครับ ก็คือตัวฮิวเอ้ยตัวชุบชีวิต ตัวกอง แต่ว่านี้เนี่ยเราจะเพิ่มเติมมาในส่วนของ ปั๊บแป่ง status ก็คือจะเป็นการโอน status ของเราเนี่ยแบ่งไปให้เพื่อนในทีม แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของ อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวสร้างหุ่นขึ้นมา แล้วก็เพิ่มโลกิเข้ามาครับ เวลาที่เราจะโลกิเนี่ย อันเนี้ยอย่าไปใช้เวลาลงดันกับเพื่อนนะ เพื่อนได้โมโหแน่นอน เพราะว่ามันจะทำให้ไม่สามารถใช้ skill ได้ในวงโลกิ อันนี้เน้นป่วนในกรณีแบบว่าไป war หรือว่า ก็นั่นแหละครับ ก็เอาเป็นว่าก็ให้ใช้ skill โยนหุ่นไปก่อน เพื่อที่จะกดโลกิได้ หรือว่ามีตัวแดนอยู่ใกล้ๆ ก็สามารถกดโลกิได้เลย ถ้าเกิดว่าเขาได้อัพโลกิเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าอย่างไงก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ bard เป็นอาชีพที่สนุกมากเลย